สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดที่ 24 นะครับผมนัดที่ 24 แล้วแหละ ก็เข้มงวดเข้ามาทุกขณะแล้วแหละ ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่านัดที่ 30 นะเราจะเห็นลางๆแล้วเลยเนี่ยว่าใครจะเข้าวินนะเห็นลางๆแล้วแต่ว่าตอนนี้คู่ขี้สูสีดูดีกันเหลือเกินนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ยังไม่มีเตะนะครับ วันศุกร์นี้ยังไม่มีเตะปกติจะมีวันศุกร์สักหนึ่งคู่อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ครับก็วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้มี จะเริ่มคิกออฟกันนะครับ เปิดหัวมาเลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะ เอาชนะเอเวอร์ตันได้ไม่ยากนะครับทีมเยือนนะครับน่าจะเอาชนะได้ไม่ต่ำกว่า 2-0 หรอกมั้งงานนี้ ต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ เอเวอร์ตันนะครับแอดเดาว่าประมาณ 2-0 ก็จะถ้าว่าแมนซีชนะเนี่ยก็จะขึ้นไปนำ หัวตารางชั่วคราวจะนำลิเวอร์พูลอย่างน้อย1แต้ม ซึ่งลิเวอร์พูลจะมีคิวเตะในวัน พรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเป็นคู่ เตะหลังจากแมนซีนะครับ 4 ทุ่ม ขออภัยนะครับ มันเช้าๆอากาศเย็นนะครับ <laughs> คู่ที่2วูฟแฮมตัน พบกับเบนฟอร์ดนะครับเบนฟอร์ดเนี่ย คราวที่แล้วหยุดแมนซี่ไม่อยู่แพ้ไป 3-1 นะครับ วูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของเบนฟอร์ด 4 ทุ่ม คู่ที่3ก็ 4 ทุ่มเช่นกันนะครับฟูลแลมต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะฮะบอร์นมัธเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบคู่มวยโอ้โหถูกคู่เลยนะครับฟูลแลมกับบอร์นมัธเนี่ยแอดให้สูสีเลยครับตรงนี้ คู่ที่4สเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน <coughs> คือไบรตันเนี่ย จะได้ มิโตมะ แล้วก็สเปอร์ก็จะได้ Sornthong บินกลับคืนมาละมั้งแต่จะเอาลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดินทางไกล ก็ไม่ไกลหรอกนั่งเครื่องบินเจ็ตแป๊บเดียว แต่ว่าระบบร่างกายเพลียอยู่แล้วแหละก็ลองดูอาจจะได้เป็นตัวสำรองหรือว่า ลงเลยก็ว่ากันไปนะครับมิโตมะแล้วก็ Sornthong อกหัก รักคุด <laughs> ช่างเอเจนต์กับทั้งสองคน <laughs> โดยเฉพาะคนหลังแล้ว Sornthong เนี่ย เอาเข้าไปลูตันทาวนะครับนี่คู่ท้ายตารางนะครับ ลูตันทาวเนี่ยแย่งโซนกันหนีตกชั้นนะครับแย่งหนีโซนตกชั้นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ครับผมลิเวอร์พูลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่ก็ต้องการ3แต้มนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องการ3แต้มมันครับคู่นี้มันห้ามกระพริบตาเด็ดขาด ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับที่ลิเวอร์พูลจะน็อกเบอร์ลี่ได้แอดบอกตรงถึงแม้ว่าจะอยู่ในแอนฟิลด์ก็แล้วกัน เบอร์ลี่เนี่ยมาดีแน่ๆนะครับก็คือรับแล้วก็สวนกลับเดาออกเป๊ะเลย ลิเวอร์พูลจะมีไอเดียอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับแมตช์นี้เนี่ยโคนาเต้ไม่ได้ลงมั่ง เพราะว่าโดนใบแดงจากแมตช์ที่แล้ว นัดที่ ต่อไปนะครับข้ามมาวันอาทิตย์ก็คงวันเสาร์ละตีหนึ่งเข้าตีหนึ่งแล้วแหละ หกทุ่มครึ่งน่ะฟอเรสต์ต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดง ฮะฟอเรสต์ก็ต้องการ3แต้มนะครับสาลิกาดงก็ต้องการพื้นที่UCL คู่ต่อไปนะครับเวสต์แฮมพบกับอาร์เซนอลนะครับ ก็มันเหมือนกันนะครับเวสต์แฮมกับอาร์เซนอล เป็นวันอาทิตย์ 3 ทุ่ม คู่ต่อไป 5 ทุ่มครึ่งนะครับเนี่ยแอสตันวิลล่าต้อนรับการมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรียบเรียกเคียงเคียงเข้ามาที่พื้นที่ UCL นะครับขอให้โชคดีนะครับแอสตันวิลล่าก็ต้องการ พื้นที่ UCL เช่นกันนี่แหละฮะนัดที่24แล้ว ต่อไป ข้ามไปวันอังคารนู่นว่าตี 3เชลซีครับออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ เชลซีเนี่ยล่ำเลียงเลียงว่าจะปลดปอเชตติโน่นู่นนี่นะโอ้โหโค้ชดีนะครับปอเชตติโน่นี่แอดบอกก่อน ถ้าปลดก็เป็นเรื่องของเขานะครับว่าแต่ว่าต้องจ่าย10 ล้าน10 ล้านนี่ไม่กะพออะไรหรอก จ่ายได้แต่ว่าจะผิดกฎการเงินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็รอลุ้นกันอะไรประมาณนี้ แต่แอดว่าน่าจะอีก18 เดือนก็ปอเชตติโน่น่าจะได้ทำงานต่ออยู่ อันดับตาราง มาดูนะครับอันดับตาราง ลิเวอร์พูล แข่ง23ชนะ15เสมอ6มีอยู่51แต้มนะครับ แพ้อยู่แค่2ครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่ง22นะแข่งน้อยกว่าอีกถ้าชนะก็โอ้โหแหมก็นึกไม่ภาพไม่ออกนะครับ5นัดเนี่ยฟัดไป15แต้มเลยแข่ง22ชนะ15เสมอ4แพ้3มีอยู่49แต้มอาร์เซนอล นะครับแต้มเท่ากันเลยครับแต่ว่าแข่งเยอะกว่าแข่ง23ชนะ15เสมอ4แพ้4มีอยู่49แต้มนะครับอาร์เซนอลแมตช์ล่าสุดก็น็อกลิเวอร์พูลในบ้านได้สำเร็จนะครับ แอสตันวิลล่านะครับ แข่ง23ชนะ14เสมอ4แพ้5มีอยู่46คะแนนอยู่ลำดับที่4ลำดับที่5นะครับสเปอร์ รอดูครับ แข่ง 23 ชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 44 คะแนน ถ้าน็อกไบรตันได้ก็จะขึ้นเป็น 47 แต้มได้เลยนะเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ลำดับที่ 6 นะครับเนี่ย ต้องการพื้นที่ UCL ก็ต้องชนะเวสต์แฮมให้ได้นะครับ แข่ง 23 ชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 9 มีอยู่ 38 คะแนนนะครับ เรียบๆเคียงๆมาก็ตามด้วยเวสต์แฮมนะฮะมี 36 คะแนนกับไบรตันนะฮะ โซนตกชั้นโอ้ขออภัยครับโซนตกชั้นก็จะมีพวกลูตันเอเวอร์ตันเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็แย่งพื้นที่หนีโซนตกชั้นกันอยู่ นะครับ ลูตันกับเชฟฟิลด์นี่ครับถ้าว่าเชฟฟิลด์ชนะ ปึ้งโอ้โห13 แต้มนะหากเบอร์ลี่แพ้โอ้โหมันเลยครับทีเนี้ยโซนหนีตกชั้นแต่ก็ยังห่างก็ยังห่างกับเอเวอร์ตันแอดถือว่ายังห่างอยู่เพราะว่า6แต้ม2แมตช์เนาะ เอเวอร์ตันอย่างเงี้ยถ้าหากว่าน็อกแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะโอ้โหหนีอาจจะหนีขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ อาจจะหนีโซนตกชั้นได้นิดนึง แต่เอเวอร์ตันกับฟอเรสต์เนี่ยก็ยังต้องรอลุ้นผิดกฎการเงินหรือไม่นะครับถ้าผิดอีกก็ตัดอีก10แต้มก็ทีมละ10แต้มอะไรก็ว่ากันไป อ่ะโอเคครับคลิปนี้นานแล้วแหละก็เดี๋ยว หมายถึงว่าพูดนานแล้วแหละเดี๋ยวก็พอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเช่นเดิมนะครับผมสวัสดีครับ